สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าที่อาร์เจนตินานั้นเกิดการชุมนุมประท้วงนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจลาจลนั้นต้องยิงแก๊สน้ำตาและก็ฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมประท้วงนอกอาคารรัฐสภาในกรุงบัวโนสไอเรสเมืองหลวงของอาร์เจนตินาในขณะที่วุฒิสภาผ่านความเห็นชอบเบื้องต้นต่อแผนการตัดงบประมาณตำรวจปราบจลาจลนั้นยิงแก๊สน้ำตาและฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมประท้วงที่อยู่นอกอาคารรัฐสภานะครับซึ่งขณะที่วุฒิสภานั้นผ่านความเห็นชอบเบื้องต้นต่อแผนการตัดงบประมาณโดยผู้ประท้วงได้ขว้างระเบิดขวดรวมถึงก้อนหินส่งผลให้รถยนต์หลายคันนั้นถูกไฟไหม้และมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งโดยสื่อท้องถิ่นนั้นเรียกสถานที่เกิดเหตุว่าเป็นสนามรบแผนการปฏิรูปที่เสนอโดยประธานาธิบดีฮาเบียร์มิเล่ผู้นำฝ่ายขวาเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ตกต่ำของอาร์เจนตินารวมถึงการประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจการตัดเงินบำนาญและการลดหย่อนสิทธิแรงงานมาตรการดังกล่าวถูกคัดค้านโดยพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายสหภาพแรงงานและองค์กรทางสังคม ทั้งนี้ญัตติเดิมซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนและคัดค้านเสมอกันที่ สามสิบหกต่อ สามสิบหก เสียงในวุฒิสภาได้รับความเห็นชอบในเบื้องต้นแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่รองประธานาธิบดีวิกตอเรีย บิยารูเอลประธานวุฒิสภายกมือสนับสนุนโดยในขณะนี้จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวทีละจุดก่อนที่จะได้รับการอนุมัติโดยสมบูรณ์ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนจากนั้นจะถูกส่งต่อไปที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อดำเนินการต่อขั้นสุดท้ายก่อนผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวในวุฒิสภาผู้ประท้วงต่างตะโกนบอกว่าประเทศไม่ได้มีไว้ขายประเทศต้องได้รับการปกป้องในขณะที่ป้ายพื้นหนึ่งเขียนข้อความว่าประมุขแห่งรัฐเกลียดชังรัฐได้อย่างไรการปะทะรุนแรงขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผู้ประท้วงพยายามปีนข้ามรั้วเข้าไปยังอาคารรัฐสภาโดยผู้ประท้วงขว้างก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่ที่ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ผู้ประท้วงผู้สังเกตการณ์และสสฝ่ายค้านกล่าวว่าผู้ประท้วงหลายสิบคนและสสเพียงไม่กี่คนได้รับการรักษาพยาบาลโดยมีสสฝ่ายค้านอย่างน้อยห้าคนที่อยู่ในกลุ่มฝูงชนเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตำรวจอย่างน้อยยี่สิบนายก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน ส่วนกองกำลังความมั่นคงดังกล่าวสามารถจับกุมผู้ประท้วงได้สิบห้าคนในเวลาต่อมาตำรวจได้ขับไล่ผู้ประท้วงซึ่งมีรายงานว่าได้จุดไฟเผารถยนต์สองคันรวมถึงรถขององค์กรข่าวแห่งหนึ่งด้วยขณะที่สำนักงานประธานาธิบดีของมิลเล่นั้นออกแถลงการขอบคุณกองกำลังความมั่นคงที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายที่พยายามก่อรัฐประหารร่างกฎหมายซึ่งได้รับเสียงต่อต้านอย่างรุนแรงได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากมีการแก้ไขเพิ่มเติมที่สำคัญโดยทางด้านผู้นำนั้นเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากให้คำมั่นสัญญาว่าจะลดค่าใช้จ่ายสาธารณะจำนวนมากในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเขายังโบกเลื่อยไฟฟ้าขณะกล่าวสุนทรพจน์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของเขาในการปรับลดงบประมาณและนับตั้งแต่นั้นมาเขาได้ปรับลดคณะรัฐมนตรีลงครึ่งหนึ่งรวมถึงลดตำแหน่งงานข้าราชการถึง ห้าหมื่น ตำแหน่งและระงับสัญญางานสาธารณะฉบับใหม่และลดเงินอุดหนุนเชื้อเพลิงและการขนส่งแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อต่อปีจะแตะระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับการเมืองในอาร์เจนตินาตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังสร้างความโกรธแค้นให้กับฝ่ายค้านและก็ประชาชนจำนวนหนึ่งที่ออกมาประท้วงผู้นำอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับตอนนี้การประท้วงนั้นกลายเป็นสนามรบมีการเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ผู้ประท้วงนะครับจนกลายเป็นสงครามการจลาจลกลางเมืองบัวโนสไอเรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวส์ก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ